กินอะไรอยู่คะเนี่ย
ไก่
Yayoi เหรอชื่ออะไรอ่ะไก่นำบันอะไรสักอย่างเนาะใช่ไหมเป็นไงบ้าง
รสชาติคือกำลังดีเลยแบบ เค็มๆหวานๆแบบกำลังดีเลย
มันเป็นซอสนำบันใช่ไหมอะไรที่ว่าเนี่ยเหมือนแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยอะเหรอ
อร่อยมากชอบมาก
อ่า ดีใช่ไหม ไก่นุ่มไหม
มาก
รสชาติเป็นไงตัวไก่
คือแบบเค็มหวานกำลังดีกลมกล่อม
อ่าโอเค อันนี้จะเป็นเซต Meat Lover อ่าเป็นแบบ Mix Meat Lover อ่า อ่าของมาม่าเป็นอะไรนะ
เออซดน้ำแกงก่อนนะ
เป็นกระทะร้อนอะไรสักอย่าง
ใช่เป็น mix อะไรโซโซจิอะไร
อืมเนี่ยนะ
อ่า
อ่า ไหนชิมน้ำซุปของ Yayoi สิ ว่าเทียบกับเจ้าอื่นๆแล้วเป็นไงบ้าง
อืม โอเคไม่เค็มมาก
อืมเป่าด้วยลูก
แล้วพ่อไม่เค็ม
เออ อืม
อืม
อะไรวะนะ
อืม อร่อย
อืมอร่อยมากแต่ว่า
ซุปล่ะ
อืม คือรสชาติไม่เค็มมาก บางเลย
อืม เป็นไงมั่งตัวนั้น
อืม
ตัวนั้นที่กินจะเป็น Mix Beef Lover
ใช่
จะมี เป็นแฮมเบอร์กเนาะ
อ่า แล้วเมื่อกี้อะไรนะที่ป๊าป๊าหั่นให้มา
แล้วก็มีแฮมเบอร์ก
เอออร่อย
อ่าแล้วมีแฮมเบอร์กกับมีปลาใช่ไหมอันนั้นจะเป็นปลาดอลลี่
ไม่เอาเลย นั่นแบบใส่ซอสแบบ เผ็ดๆเค็ม
อืม ตัวแฮมเบอร์กเป็นไงบ้างลูกเมื่อกี้ได้กินยัง ดีใช่ไหมโอเค ร้อนของมามา
ๆอันนี้ของใครเนี่ย
หนู
อ่าต่อไปเป็นในตัวอะไรนะกระทะร้อนตัวเนี้ยเนาะ
กระทะร้อน
มีมันจะมีทั้งหมูเนาะ
ใช
หมูทอดหมู
่ ใช่แล้วก็
ชิ้นมีกุ้งเห็นไหมมีหลายอย่างเทมปุระ
เทมปุระด้วย อ่ะมากินก่อนนี่ อืม
ไงรสชาติ
หมูว่าหมัก รสชาติเข้มข้นแล้วก็ด้วยน้ำซุปตรงนี้มั้ง มันหวานหวานด้วยมีแบบ
หัวหอมอ่าหัวใหญ่โอเค
หอมหัวใหญ่ด้วย เออมันจะหอมหอมหวานหวานแล้วก็ตอกไข่ไปด้วยไง
อืม ก็จะนัวๆหน่อยนะ
ก็จะนัวๆไอ้นั้นอร่อยอยู่
โอเค